สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขึ้นเปิดศักราชเรื่องใหม่ทุกคน
สวัสดีค่ะ
KinnPorsche The Series
ถูก
แม้จะเป็นแค่ Official Trailer แต่ว่าเรารอคอยมาอย่างยาวนาน
ใช่เรารอคอยมากตื่นเต้น
ถูก
production แบบหืม
ในครั้งแรกเนี่ย เราจึ้งไปแล้วหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นแบบของจริงแหละ มาจริง เริ่มต้นใหม่แบบสวยๆ
ถูก
นะคะ ก็คือเราตื่นเต้นมาก อดทนรอ มาหลายเดือน แล้วก็ใช่
ใช่ใช่
ถึงแม้จะเป็นสามนาที เราก็เป็นอะไรที่เราอยากดูเนาะ เราคาดหวังพูดเลย คาดหวังกับ production แล้วก็นักแสดง
ถูก
อัดแน่นเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาดูเอ่อ trailer ของ KinnPorsche The Series ค่ะ
อืม
อุ๊ย
ภาพสวยมาก
คิเมนเด
ฮะ
อืม
เมริสา
อุ้ย
ติมูเรเร
มาเฟียเลยแม่
อืม
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
โอ้โห
โห
อุ้ยเหมือนเหมือนใต้ดินเกาหลีไหมอุ้ยดีมาก
ใช่ใช่ อาโป
อาโปดีมาก
ดูไว้ ถ้าอยากเป็นตัวท็อป ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
ดีอ่ะ
อุ้ย
โคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย
ห้าหมื่น
อุ้ยดีอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหตายละโอ้ย
มาเป็นบอดี้การ์ด
กฎข้อที่หนึ่งบอดี้การ์ดทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
โอ้โห
โห
ข้อที่สองห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว
อุ้ย
กฎข้อที่สามคือบอดี้การ์ดทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน มึงอ่ะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
อุ้ย อุ้ย
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันอ่ะ จูบกันได้ป่าวะ
ชีวิตมึงเป็นของกูแล้ว
อุ้ย ตายแล้ว
ตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
บอกมึงหลายทีแล้วว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย มึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอ ลูกชาย สายเอาตัวเข้าล่าทั้งทีเนี่ยมึงว่ามึงคุ้มยังวะ กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง กูอยู่ข้างมึง
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็นสองทีม ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอสดูแลที่บริเวณหน้างาน ส่วนไอพลกับบริการที่เหลือ จะดูแลบริเวณ คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
จบเนาะอุ้ยสองเมษาทุกคน มันแบบ มันสาแก่ใจ
ถูก
มันเหมือนแบบตอบโจทย์ เสาไว้กลางคนอย่างเรา มันใช่ มัน มันนี่แหละ มันอยากดู มีอะไรจะเสริมไหมคะ
มันสับสับสับมาก
มัน trailer เนี่ย มันแค่สามนาที
เออ
แต่เหมือนเขาป้อนให้เราแบบโอชะ
เป็นอาหารคำใหญ่คำใหญ่คำโต
ตลอด ตลอดสามนาทีเหมือนได้จริง
อืม
เหมือนกินอาหารภัตตาคารทุกคน
ใช่
แบบจานใหญ่จานใหญ่หมุนเป็นโต๊ะหมุนวนมาเลย
เออถูกถูกถู ก
เริ่มเลยนะ
เริ่ม
อ๋อเปิดตัวด้วยคินใช่ไหม
อืม
พี่ไมค์รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร การเห็นเห็นแค่ teaser เอ้ย trailer นี้นะ รู้สึกว่าการแสดงมันดูกลมกว่าเดิมมันแบบเขาตัดมาดีด้วยแหละเออประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ ใช่
แล้วก็แบบซีนบูคิดว่าสับอยู่แล้ว
สุดยอด
เราชอบฉากวิ่งมาก
วิ่งที่เหมือนรถไฟใต้ดินหรือแบบ
มัน feel เหมือนแบบ
เออ
หนังแบบสืบสวนเกาหลีอะ
เออเออเออ
feel นั้นอะไรเงี้ย เออ รู้สึกว่า mood ภาพสวย
อืม
เออ แล้วก็ตัวคินอะเออรู้สึกว่านิ่งดี
อืมอืมอืมใช่
แบบเป็น คือมีความตลกด้วยแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าเออ เขามีความแบบเจ้าพ่อมาเฟีย
เจ้าพ่อใช
เออมันดูแบบกลมกล่อม
่ อืม
ขึ้นจากภาพเดิมๆที่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม ใช่ ทีนี้มาพอสคืออาโปหล่อมาก
หล่อแล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วการแสดงคือแบบ
คืออ่าถูก อันนี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของเราสองคน
เออ
ค่อนข้างชื่นชอบอาโป
ใช่
แล้ว costume ดีมาก
โหดีจริงๆ <laughs> ต้องแบบ
เมื่อกี้แบบเหงื่อ ปิดบังสีหน้านิดนึงมันแบบดีมาก เป็นไทยที่ด
ใช่ อื
ี
ม
แล้วเรารู้สึกว่าเออใน trailer เนี้ยได้เห็นมิติของพอชมากขึ้น
อืม
รู้สึก มีเสน่ห์
อ่าใช่
กว่าที่เคยดูรอบรอบนานแล้วนะเออจริงๆความตั้งใจของเราคือเราไม่ค่อยอยากเปรียบเทียบกับกับ teaser เก่าที่แล้วที่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ารู้สึกว่าพอตัด
อืมอืม อืมอืมอืม
trailer มาตัวละครพอร์ชอะ น่าสนใจมากขึ้น
อืม
อืม ซีนที่อยู่ในผับอะก่อนที่จะเป็นบอดี้การ์ดหล่อมากเข้าใจคำว่าตัวท็อปแล้วทุกคน
ใช่แพรวพราว
มันแบบ
อืม
ฉันยอมแบบเสียค่า drink ไปนั่งมองเขาฉันยอม
<laughs>
<laughs> จริงๆไม่เข้านะแต่ว่า
เออ
พอเห็นพอร์ชแล้วอยากไป
อยากเข้าร้านไหนอยากไป
รู้สึก ส่งส่งโลมา
จริง
เออแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบไมค์อโปอะมันมีความแบบขี้เล่น
อืมอืม
เออทำให้แบบมันเข้ากับตัวละครดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่พูดถึงไม่ได้คือ
ใช่
location
อืม
ทุกคนเราคิดว่าแค่งบ location อะ น่าจะแบบอลังการมากแล้วอะ
จริงจริง
ทุกทุก scene เลยหูดีมาก
ใช่ดีแล้วแสงฉันชอบแสงมาก
บ้านบริการเลิศมาก
อืม
แสงแล้วเขาจะแบบเหมือนเปลี่ยนแสงไปตาม mood สถานที่ด้วยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ในบาร์ในแบบคฤหาสน์ในบ่อนอะไรมีบ่อนปะวะเหมือนจะมีแหละ <laughs> แล้วโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบซีนที่แบบธรรมชาติด้วยที่นอนในรถอะแล้วก็เป็น
เออ ใช่ เหมือนจะมีโรงโรงแรม อืม
ที่วิ่งกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยสวยไปหมดเลยทุกคน
อืมอืมอืม ใช่ใช่ดูแล้วก็หูว้าวหูอย่างเงี้ย
จริง แบบฮะ คือต้องเนี่ยแหละเหมือนที่เราบอกว่า trailer เนี่ยเขาเสิร์ฟเลยอะ
<laughs> จริง
เขาเสิร์ฟว่าอะไรอร่อยของร้านนี้คะอย่างเงี้ย
<laughs> ถูก
เสิร์ฟจานเด็ด ว่าอุ้ยเห็นอย่างนี้เรายังไม่มากินอีกหรอ
<laughs> ใช
feel นี้ทุกคน
่ ถูกถูก
ชอบมากไม่ผิดหวังที่เราบอกว่าเลยนะเราคาดหวัง ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน
ไม่ผิดหวังจริง
แล้วก็ โหแบบ คุ้มค่า <laughs> ดีมากแล้วก็แบบส่วนตัวก็คืออยากดูไบเบิล
ๆไบเบิล
อยากดูไบเบิลอุ้ยเสียงเป็นไรอะ
ชอบตีอินเตอร์
ชอบชอบแบบ หนุ่มตี๋ที่แบบเสยผม
ใช
ถกแขน่เสื้อชอบมาก
ถู กสวยผมสวยใจ
เหมือนมาวีดนะแต่วีดจริงๆจริงแบบไบเบิลเสยผมที่เหมือนเสยใจไปด้วยก็เลยคาดหวัง
หวีจริงๆใช่ ใช่
เฮ้ยศัตรูเราไงวะป๊ามันก็รักเอยได้
เออ อันนี้เราอะ
เราเราไม่ได้หมายถึงใครในเรื่องเราก็แบบ
เออเออ
เรารู้สึกว่าแบบเขา ลงลงทุนลงแรงลงใจ
ใช่
อย่างฉากที่แบบอาโปนั่งสมาธิในน้ำอะนึกออกปะเธอแล้วก็แบบ
อืม
ฉากแอคชั่นต่างๆมันไม่ใช่ว่าใครก็จะมาเล่นได้อะ
ใช่
โอ้
ทุกคนเต็มที่มากทั้งแอคชั่นทั้งเลิฟซีนแบบ
เราก็เชื่อว่าจริงเราก็เชื่อว่าแบบเบื้องหลังอะทีมงานอะคือ
เออ ใช่ ต้องสุดยอดกว่านี้แน่ๆแบบ
เธอเอ็กต้าเยอะมากแล้วก็แค่แบบบอดี้การ์ดในบ้านอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วทุกคนจะต้องมีแบบเสื้อผ้ามีอะไรนะเธอ
ถูกถูก
ทุกคนต้อง keep look อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อลังการมาก production
ใช่รู้เลยว่าแบบ
คุ้มค่าแน่
ใช่
ยิ่งใหญ่แน่ทุกคน KinnPorsche
เออ
คือเหมือนกับว่าแบบ เขาก็ให้ เออเขาเรียกอะไรคนที่รอดูอะก็แบบรอมานานพอสมควรอะไรเงี้ยมันก็มีแบบหลากหลายอุปสรรค
อืมอืม ถูกมากมาย
ที่ผ่านมาถูกแล้วพอในที่สุดมันจะได้ on นะมันเลยรู้สึกว่ามันแบบ อิ่มเอมที่จะได้ดูถูกต้องทุกคนแล้วก็ดาราเยอะมาก
ตื่นเต้น เออ
เนาะก็เป็นแบบคุณหน้าคุณตาบ้าง
ใช่
แล้วก็ยังแบบ เขาเรียกนะแบบกบทรงสิทธิ์มาแน่
อืมอืม
หลายๆคนที่แบบเห็นอะไรเงี้ยมาคิดว่าแบบคุณภาพเลย
ใช่
ทีเดียวเชียวแหละ
ถูก
<laughs> แล้วก็ฉันจะพูดเรื่องอะไรนะบทหรือฉันลืมไปแล้วว่าพอแบบ มันเยอะไปทุกคนมันแบบ
<laughs>
มันสับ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 เลยอะ
ใช่มันสับจริงๆ
love scene
อืม
ยังไงมัน
<laughs> มันอู้ว้าวว้าวมันแบบ
มันสาแก่ใจแน่นอน
จริง
คือแบบไม่ใช่ว่าเราแบบหมกมุ่นอยากดู love scene นะ แต่คือ love scene เรื่องเนี้ยมันแบบ ทุกคนเราเชื่อว่ามันจึ้งคือเขาจะต้องแบบ
เออเออ มันดูเรียวๆมากเลย
เหมือนด้วยความที่แบบมันเต็มที่อ่ะ
อืมใช่ทุกคนเต็มที
มันแบบ ถูก่เราเชื่อว่าใส่แบบเต็มแน่นอนแล้วคือแบบ
อืม
ทุกคน love scene ของมาเฟียมันแบบ มันเลือดพล่าน แล้วก็ชอบที่เขาแฝงแบบ comedy
อ่าใช่ใช่ใช่
ฉากสุดท้ายอย่างเงี้ยตลกดี
ตลกตลกน่ารัก
คือมันแบบ มันดูแล้วมันก็เลยแบบ มันไม่ได้แบบนึกไปในเชิงแบบลามกซะทีเดียวอะมันแบบ มันออกไปแนว comedy มากกว่าแบบเนาะ
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ต้องรอดูแบบเรื่องเต็ม
ใช่ คิดว่าครบรสแน่นอน
จริงถูกต้อง
เออ
เนาะก็อะไรนะ แต่รอดู สองเฮ้ยถึงยี่สิบสอง
สี่สี่
เดือนสี่อะ
เออ
วันที่เท่าไหร่นะ
สี่
ไม่ใช่สอง
<laughs>
เดือนเมษา
เดือนเมษา
มาแน่ทุกคน เนาะก็ มารอดู KinnPorsche The Series ด้วยกัน เราทำแน่ เพราะว่าอยากดูมาก
แน่นอนใช่ถูก
เนาะ พี่ไมค์อโป แล้วก็ไบเบิล อันนี้คือแบบจับตาจับตา
ใช
แต่ว่าคนอื่นในเรื่องก็คือเลิศหมด
่ ใช่ใช่จริงๆเลิศหมดทุกคนอืม
อืม production คือแบบ สุดยอดทุกคน เราเชื่อว่าคุ้มค่าที่จะดูแน่นอน เนาะโอเคเจอกันตอนเรื่องเต็มนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ